สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันนางปิยนาถมาคิน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนผดุงนารีค่ะ
ผมนายจักรศิลป์พาชัยครับผม
ค่ะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นที่ปรึกษาศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนผดุงนารีนะคะ ค่ะ สำหรับการขับเคลื่อนศูนย์ครอบครัวพอเพียงของโรงเรียนผดุงนารีนะคะ ก็เริ่มเข้าโครงการกับทางมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ นับถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา สี่ ปีด้วยกันนะคะ ได้ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพ สี่ รุ่นด้วยกันแล้วนะคะ พัฒนาการที่เราพบนะคะ ก็จะเห็นว่านักเรียนในระดับชั้นที่ได้รับการอบรมไปนะคะ คือในนักเรียนในระดับชั้นม สี่ นะคะ เขาก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆไปใช้นะคะ ทั้ง ห้า ด้าน ห้า คำ ห้า ข้อที่พ่อสอนนะคะ ก็คือมีความรู้ มีคุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในดีที่ตัวค่ะ
ครับผมสำหรับในส่วนของกิจกรรมที่เราจะขับเคลื่อนในปีการศึกษาต่อไปนะครับเราก็จะทำการขยายเครือข่ายนะครับให้ได้มากที่สุดโดยจะลงที่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราเข้าร่วมเป็นปีที่สี่แล้วเราก็จะ
ใช่แล้ว
เป็นระดับม สี่ ม ห้า ม หก นะครับทีนี้ก็จะเหลือม หนึ่ง ม สอง ม สาม ซึ่งเราก็จะนำพันธกิจทั้งห้าด้านนะครับห้าคำห้าข้อที่พ่อสอนไปเติมเต็มในส่วนของระดับชั้นมต้นให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิครอบครัวพอเพียงนะครับที่ได้สร้างกิจกรรมดีๆนะครับให้กับทางโรงเรียนเยาวชนในประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็จะสืบสานพระราชปณิธานของพ่อหลวงรเก้านะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ และสิ่งที่เราสองคนอยากจะบอกไว้นะคะ ก็คือ ไม่มีส่วนไหนสำคัญเท่าส่วนรวม
ส่วนไหนสำคัญเท่าส่วนรวม
เมื่อส่วนรวมพ้นทุกข์เราจะสุขร่วมกัน
เมื่อส่วนรวมพ้นทุกข์เราจะสุขร่วมกัน ขอบ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ